เพื่อนๆสายลุยนะคะ มื้อนี้พักเที่ยงเนาะจ้า กินข้าวอิ่มแล้วจ้า กินข้าวกับหมกหน่อไม้เด้อพี่น้อง กินข้าวกับหมกหน่อไม้ ปลาแห้งอบจ้า กินกับข้าวเหนียวพี่น้อง หวานลงจุ่ยๆ ดึงหูออกก็บ่ออกค่ะพี่น้อง พี่น้องดีเนาะได้กินข้าวเที่ยงกับหยังเนาะพี่น้อง กินข้าวอิ่มกันแล้วบ่กินอิ่มแล้วก็แวะมาเบิ่งคุณยายเด้อ คุณยายขออนุญาตแป๊บนึงจ้ะ คุณยาย อยู่ที่ทำงานเด้อนี่เด้อ กินข้าว ไม่ได้ออกไปกินข้างนอกจ้า ก็สิมีเสียงเพื่อนเสียงหยังแน่เนาะค่ะเนาะพี่น้อง เพราะว่ากินข้าวอยู่กินแล้วก็ไม่ได้กลับบ้าน ก็สิพักเที่ยง ก็ จะพักอยู่ในที่ทำงานนี่แหละจ้ะ อาจจะได้ยินเสียงเพื่อนๆ เสียง เสียงอาจจะมีเสียงสอดแทรกมาหน่อยนะคะ แต่ว่าไม่มีลิขสิทธิ์หรอกค่ะ เป็นเสียงเพื่อนๆในที่ทำงานนี่แหละ เขาก็บ่เมื่อค่ะ เขาก็ ห่อข้าวมากิน <laughs> สิมีวอบๆแวบๆในเด้อค่ะเด้อ มานั่งหลบมุมเลยนะคะนี่ มานั่งหลบมุมไลฟ์สด มุมมุมนี้จะไม่มีใครเห็นค่ะ อืม เน็ตเครื่องนี้ก็จะ สวัสดีค่ะสำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่เด้อค่ะ คุณยายสายลุยขอบคุณหลายๆจ้ะ เป็นพี่สาวหรือเปล่าเนาะจ้ะ พี่สาวหรือเปล่า ขอบคุณค่ะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้คุณยายเด้อ ขอบคุณหลายๆจ้า กินข้าวเที่ยงแล้วบ่น้อจ้ะ กินข้าวเที่ยงหรือยัง แวะมาแค่นี้ก็ดีใจแล้ว ขอบคุณนะคะ ขอบคุณผู้ที่เข้ามาดูคุณยายเด้อ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟ ขอบคุณทุกกำลังใจจ้า คุณยายสายลุยต้องการเพื่อนคุยจังเลยค่ะ แชทมาทักทายได้นะคะ คุณยายคุยผู้เดียว มันบ่ม่วนเด้อจ้ะเด้อ เข้ามาคุยนำแหน่จ้า ผู้ใดน้อจ้ะ เข้ามาส่องเบิ่งคุณยายนี่น้อ พิมพ์มาคุยนำคุณยายหน่อยจ้า คุณยายคุยผู้เดียวคือสิจักสิตอบสิเว้าแนวใดเนาะจ้ะพี่น้อง กินข้าวเที่ยงแล้วบ่แซ่บบ่จ้า ขอบคุณหลายๆค่ะ อ่า ผู้ที่เข้ามาเบิ่งคุณยายเนาะ มาติดตาม มา มาเบิ่ง มาติดตาม มาให้กำลังใจคุณยาย ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ เดี๋ยวคุณยายก็อาจสิขึ้นบ่นานดอกจ้ะ อ่า ฝึกๆ หัดๆเจ้าของไป นานหลายบ่ขึ้นหลายมันก็ลืมเนาะจ้ะพี่น้อง บ่ฮ้อนบ่คะ บ่อ้าวบ่ทางพุ่นน่ะ ทางสกลนครนี่ ฮ้อนแท้เด้อ อ้าวแท้เด้อค่ะ บ่แดดอยู่หั้นอ้าวเด้อจ้ะพี่น้อง มันเอาย้อนอากาศอึมครึมแล้วมันสิฝนสิตกอีกบ่ซั่นว่า ฝนสิตกอีกแล้วล่ะเห็ดก็สิออกอีกแล้วบัดนี้ ปลาก็สิลงแล้วค่ะพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ถ้าฝนตกอีกรอบนี้ก็คือปลาลงเนาะค่ะ ตอนฝนตกรอบแรกก็ปลาขึ้น ปลาขึ้นก็คือมันไปผสมพันธุ์เพื่อวางไข่เนาะค่ะ รอบต่อมาก็ฝนตกท้ายท้ายฤดูก็คือปลามันจะลง ปลาน้ำขึ้นน้ำลงเพิ่นสิเอิ้นเนาะค่ะเนาะ ปลาน้ำลงนี่ก็คือเพิ่นฟักเพิ่นนั่นวางไข่เสร็จเรียบร้อยแล้วเพิ่นก็ลงจ้ะ ฝนตกรอบสุดท้ายนี่แหละค่ะ ถ้าเป็นน้ำน้ำห้วยน้ำหนอง มันก็สิไหลลงคืนไปสู่หม้องหม้องอยู่เก่ามันจ้ะ มันมาวางไข่ตอนช่วงต้นฝนเนาะค่ะเนาะ พอปลายฝนนี่ เพิ่นก็สิลงนะคะ คุณยายก็อาจสิมีโอกาส ช่วงฝนลงนี่แหละค่ะ ฝนนั้นท้ายท้ายฤดูนี่แหละ คุณยายก็สิได้มีคลิปหาเห็ดอีกช่วงหนึ่งจ้า เดี๋ยวสิหาเฮ็ดคลิปหาเห็ดมาฝากพี่ๆน้องๆ เพื่อนๆ เอฟ ซี ชาว YouTube อาจจะดีบ้างไม่ดีบ้าง ก็จะพยายามพัฒนาไปเรื่อยๆนะคะ แต่ยังไงก็ขอฝากเป็นกำลังใจให้คุณยายติชมได้ค่ะ เพื่อจะได้นำไปพัฒนาเนาะค่ะเนาะ นำไปพัฒนาให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นไป ขอบคุณติวเตอร์ มอนตี้ ขอบคุณติวเตอร์ อาจารย์ม่อน ที่คอย คอยแนะนำ คอยสอน คอยแนะนำ คอยทุกสิ่งทุกอย่าง ให้คุณยายสายลุยค่ะ เพื่อนคืออาจารย์ อาจารย์ YouTube สำหรับคุณยาย และก็มีอีกคนนึงก็คือคุณพี่ยงนะคะ คุณพี่ยงที่อยู่เป็นพี่สาวที่เรายังไม่เคยพบปะหน้าตา แต่ว่าเราเห็นกันทาง YouTube ทักทายกันทาง YouTube อันนั้นก็คือเพื่อนกะเป็นครูอีกคนนึงของคุณยายสายลุย แล้วก็คุณพี่มุ้ยเนาะค่ะเนาะ ก็ขอเอ่ยนามหน่อยเด้อจ้ะ คุณพี่มุ้ยก็ให้คำแนะนำคุณยายสายลุย อีกอีกคนนึงค่ะ คือทุกๆคนทุกการแนะนำคือเป็นครูของคุณยายสายลุย คุณยายสินำไปพัฒนานำไปปฏิบัติตามคำของคุณครูทุกทุกท่าน คอยชี้แนะคอยบอกคอยสอนเนาะค่ะเนาะ เพื่อจะได้พัฒนาให้มันดียิ่งขึ้นไปนะคะ จักสิเฮ็ดหยังแนวใดเนาะกำลังฝึกกำลังหัดกำลังสิเบิ่งจ้ะพี่น้อง กำลังสิพิเฮ็ดว่า ถ้าเราจะแคป แคปยังไงเนาะจ้ะเฮ็ดบ่เป็น มืดแปดด้านเลยจ้า จะคัดจะตัดจะ อะไรยังไง โอ้ยบ่มีผู้ใดเข้ามาคุยนำยายยายก็สิลงละเบ้อจ้ะ จักหน่อยนี่ลงละเบ้อพี่น้องเอ้ย คุยบ่เป็นแล้วคุยผู้เดียวจ้ะ <laughs> เพื่อนๆต่างก็ขึ้นไลฟ์สดกันเนาะค่ะ มันชนกันค่ะ คุณยายพูดเล่นพูดหัวเด้อ เอาที่สะดวกและสบายใจของแต่ละคนเนาะค่ะ คุณยายก็ฝึกหัดเฮ็ดไปนี่แหละจ้า ก็คือพักเที่ยงแล้วก็ เป็นเวลาว่างเนาะค่ะ คุณยายก็มาฝึกหัดเฮ็ดเนาะ พี่ยงก็ยังไม่ได้ลงเลย พี่ยงก็ยังไลฟ์อยู่ ค่ะ หลายๆคนก็ยุ่งเนาะ <laughs> ค่ะ คุณยายสายลุยขออนุญาตนะคะ จะลงแล้วค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณเพื่อนๆ ที่มาเป็นกำลังใจให้คุณยายเด้อ พบพ้อกันใหม่จ้า มื้อใดคุณยายว่างๆ เอาแต่มื้อคิดดอกค่ะ พบพ้อกันใหม่เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามเป็นกำลังใจให้คุณยายเสมอมาจ้า อะไรวะ อะไรน้อจ้ะ